สวัสดีนะครับที่มาดูกันนะครับ มาดูกัน <laughs> มาเริ่มเลยแล้วกัน ข้อนี้ครับเป็นข้อสอบ Entrance ปี 2541 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเป็นข้อสอบ วิชาฟิสิกส์ นะครับข้อสอบ Entrance ครับก็ฟิสิกส์ใน ตามท้องตลาดมีเป็นหมื่นข้อนะเว้ย นะ ก็เยอะมากนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เขาบอกว่าโยนวัตถุ 2 ก้อน A B ให้เคลื่อนที่ขึ้นไปตามแนวดิ่งระยะห่างสูงสุดระยะทางสูงสุดนะครับ ของ A และ B ที่ได้ก็คือ50กับ200แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าระยะที่มันเคลื่อนที่ได้คือ SA เนี่ยนะครับก็คือระยะของวัตถุ A นะก็คือ50 เมตรครับ แล้วก็ SB ก็คือระยะของวัตถุ B ก็คือ200 เมตรครับทีนี้เขาถามจงหาอัตราส่วนของความเร็วต้น A ต่อความเร็วต้น B นะครับตัวนี้คือ นะตอนนี้เขาจะให้เราวิเคราะห์ว่า UA ต่อ UB มีค่าเท่าไหร่ก็คือทำอัตราส่วนดังนั้นเมื่อเราเขาถามอัตราส่วนเนี่ยนะครับคำตอบมันไม่มีหน่วยหรอกครับเพราะว่าหน่วยเมตร per sec มันตัดกันอยู่ดีอัตราหน่วยมันจะเป็น1ต่อ1จะเป็น1ครับ ทีนี้ คุณก็ต้องหาว่า U กับ S เนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไรคุณก็ต้องรื้อฟื้นสูตรที่คุณเรียนในม.ปลาย นะที่คุณเรียนตอนม.4 สูตรสุวัฒน์ไหมได้ นะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่รูหนึ่งก็คือว่า รูหนึ่งนะครับก็คือระยะ นะครับกับ U มันไม่มี t หรอกครับมันไม่มี t ก็มีอยู่สูตรเดียวครับก็คือ v กำลังสองต้องเท่ากับ u กำลังสองบวก2 gs ครับใช้ g ในกรณีที่เคลื่อนที่แบบ ขึ้นในแนวดิ่งนะครับความเร่งก็คือค่า g ดังนั้นเนี่ยผมจะให้คุณดูตรงนี้ดีๆนะครับตรงนี้เราใส่บวกไม่ได้นะครับต้องใส่เป็นลบเพราะอะไร ก็เพราะว่านะครับความเร็วต้นของวัตถุเนี่ยมันขึ้นไปเก็ตมานะครับแล้ว g มันที่ลงเนี่ย u กับ g มีที่สวนทางกัน นะครับ นะก็จะได้เป็นอย่างนี้ออกมานะครับดังนั้น v เนี่ยเป็น0 100% ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่วัตถุมันจะขึ้นถึงจุดสูงสุดเนี่ย พอถึงจุดสูงสุดแล้ว v ปลายมันต้องเป็น0นะฮะเพราะเก็ตไหม นะ มันอยู่จุดสูงสุด v มันเป็น0ไง นะถ้ามันไม่มีศูนย์มันก็ขึ้นไปอีกนะถ้ามันเป็น0มันก็ตกนะ ก็ประมาณนี้นะครับคุณจะได้ข้อสรุปว่า u กำลังสองต้องเท่ากับ 2gs ครับนี่คือสิ่งที่เราได้ นะผมจะกาข้างที่ออกครับ นะและผมจะใส่เป็นเครื่องหมายแปรผันตรง นะครับอย่างนี้ออกมาจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ครับหรือจะเขียนอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะโดยใส่รูทสองข้างครับข้าง ทีนี้ผมก็จะได้ว่า UA ต่อ UB ต้องเท่ากับ square root SA ต่อ SB นะครับ SA คือเท่าไหร่ครับก็คือ50ใช่ไหมฮะ50 SB ก็คือ200ก็ตัดครับปึ๊บปึ๊บได้1ส่วน นะครับประมาณนี้ก็จะได้เป็น1ส่วน2นะ ข้อนี้ก็ต้องตอบ1ส่วน2ครับข้อนี้ก็ กินเต็มๆนะ กินเต็มๆนะครับ